คุณผู้ชมคะกล้องโทรทรรศน์เจมส์ เวบบ์ที่ขึ้นสู่อวกาศตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วก็ได้ส่งภาพความตื่นตาตื่นใจในวงการอวกาศนะคะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับอวกาศส่งกลับมาอย่างโลกและสร้างความประทับใจให้กับการศึกษาในวงการดาราศาสตร์มากขึ้นมากขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
นี่คือภาพถ่ายดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ชื่อว่า เอช ไอ พี หกห้าสี่สองหก บี ค้นพบครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด มีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดี สิบสอง เท่า บันทึกโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ โดย สอง อุปกรณ์ถ่ายภาพหลักคือ เอ็น ไอ อาร์ Cam และ เอ็ม ไอ อาร์ ไอ จุดสว่างตรงกลางภาพคือดาวเคราะห์ เอช ไอ พี หกห้าสี่สองหก บี และสัญลักษณ์รูปดาวสีขาวเป็นตำแหน่งดาวฤกษ์ดวงแม่ที่ถูกบังแสงเอาไว้ โดยอุปกรณ์ที่เรียกว่าโคโรนากราฟ ทำหน้าที่บังแสงดาวฤกษ์เอาไว้ ช่วยให้มองเห็นดาวเคราะห์ที่ซ่อนอยู่รอบๆดาวฤกษ์ได้ชัดเจนขึ้น ถือเป็นภาพถ่ายดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ถ่ายโดยตรงหรือ Direct Image ภาพแรกของกล้องเจมส์ เวบบ์ และเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงอื่นๆจากกล้องตัวนี้ ภาพถ่ายของเนบิวลาทารันทูล่าอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ปีแสง ในกาแล็กซี่เมฆแมกเจลแลนใหญ่ เป็นกลุ่มฝุ่นและแก๊สขนาดใหญ่ในอวกาศ และเป็นแหล่งก่อกำเนิดของดาวฤกษ์จำนวนมาก จากภาพแสดงให้เห็นดาวฤกษ์อายุน้อยนับหมื่นดวงที่ไม่เคยถ่ายได้มาก่อน นักดาราศาสตร์สนใจเนบิวลาแห่งนี้ เนื่องจากมีองค์ประกอบทางเคมีที่ใกล้เคียงกับองค์ประกอบของเอกภพ ในยุคที่เอกภพมีอายุเพียงไม่กี่ล้านปี การศึกษาการก่อตัวของดาวฤกษ์ในเนบิวลาแห่งนี้ จะช่วยทำความเข้าใจถึงสภาพในอดีตของเอกภพ และการก่อตัวของดาวฤกษ์ในยุคแรกเริ่ม ภาพกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ที่ถูกเรียกว่าเป็นกาแล็กซี่ปีศาจหรือแฟนทอมกาแล็กซี่เป็นดาราจักรชนิดก้นหอย มีลักษณะโครงสร้างเกลียวแขนปรากฏชัดเจน อยู่ห่างจากโลกไป สามสิบสอง ล้านปีแสง ในตำแหน่งของกลุ่มดาวปลา มีการนำภาพที่ถ่ายโดยกล้องเจมส์ เวบบ์และกล้องฮับเบิลมารวมกัน ทำให้เห็นรายละเอียดของฝุ่นแก๊สจำนวนมากที่ปรากฏในเกลียวแขน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการก่อกำเนิดของดาวฤกษ์ต่างๆ และภาพเนบิวลานายพรานอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีแสง หนึ่งในเนบิวลาที่สว่างที่สุด จนสามารถสังเกตได้บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ในตำแหน่งของกลุ่มดาวนายพราน การสำรวจในช่วงคลื่นอินฟราเรดจากกล้องเจมส์ เวบบ์ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถศึกษาพฤติกรรมของดาวฤกษ์เกิดใหม่ได้เป็นจำนวนมาก ที่เคยถูกเหล่าฝุ่นแก๊สบดบังในภาพชุดเดิมของกล้องฮับเบิลซึ่งสำรวจในคลื่นที่ตามองเห็นเป็นหลัก ทั้งหมดนี้เป็นภาพถ่ายล่าสุดที่บันทึกโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์หลังมีการเผยแพร่ภาพถ่ายชุดแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รายละเอียดของภาพช่วยยืนยันประสิทธิภาพของกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวนี้ เป็นข้อมูลสำคัญที่นักดาราศาสตร์จะนำไปศึกษาถึงความเคลื่อนไหวของจักรวาลอันไกลโพ้น รวมถึงความพยายามที่จะย้อนไปถึงต้นกำเนิดจักรวาล และชวนผู้คนตั้งคำถามจากภาพถ่ายดาราศาสตร์ที่สวยงามน่าทึ่ง ให้คิดไตร่ตรองก่อนตกลงใจเชื่อข้อมูลโดยง่าย เช่นเดียวกับภาพของไส้กรอกที่นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสโพสต์ภาพอ้างว่าเป็นภาพที่ถ่ายโดยกล้องเจมส์ เวบบ์จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทาง Twitter ซึ่งเขาอ้างว่าไม่ควรยอมรับคำอธิบายจากผู้รู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างง่ายดาย ธรณินทร์ เทพวงศ์ ThaiPBS รายงาน